ที่เคยบอกถ้าเป็นการป้องกันตัวเนี่ย อัดแล้วนะอัดแล้วใช่ไหม อ่าหนึ่งสองสามนะครับอย่างที่เคยพูดไป ถ้าเป็นการป้องกันตัว มีสามเลเวลเลเวล beginner เนี่ยก็คือ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิใช่ไหมครับ นะคำแปลก็คือยึดพระพุทธเจ้ายึดพระธรรมยึดพระสงฆ์เป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริงนะก็มีคำแปลอยู่แล้ว อันดับสอง ก็คือชินบัญชร ก็เป็นการอาราธนาพระพุทธเจ้าทั้งยี่สิบแปดพระองค์และรวมถึงพระอรหันต์มาสถิตตามอวัยวะต่างๆของร่างกาย อันดับสามก็คือนมัสการพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ นะครับ นะโมเมสัพพพุทธานังอุปนานังมเหสีนังตันหังกโรมหาวีโรก็เป็นการสรรเสริญพระพุทธเจ้าทั้งยี่สิบแปดพระองค์ โดยส่วนตัว ประสบการณ์อันนี้คือ เรียนมาจากท่านอาจารย์ชัยนะครับท่านก็บอกมาท่านไม่บอกเป็นวงกว้างแต่ท่านก็บอกผมมาก็ท่านก็เมตตากรุณา ผมก็มาบอกต่อ จากประสบการณ์เนี่ยผมสวดชินบัญชร เริ่มตอนม.ต้นก็สวดสม่ำเสมอก็จำได้นะ ก็ต้องปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังเป็นการสรรเสริญคุณสมเด็จโตก่อนแล้วก็มาตัวบทก็ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสจาสพังรสังก็ว่าไป แล้วตอนหลังๆก็มาสวดบทพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ ก็ต่างนะต่างจริง นะครับ แต่ถ้าใครไม่เคยเริ่มก็สวดทุกวันไปก่อนก็พุทธังสรณังคัจฉามิ อันนี้คือเรื่องของ เรื่องของ ป้องกันตัวเรื่องของสิริมงคล จากหนักเป็นเบาต่างๆ เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเรื่องของฤทธิ์ เรื่องของฤทธิ์ ขั้นต้นก็อิติปิโส นะครับเลเวลถ้าแบ่งเป็นสามเลเวลนะ ขั้นกลางก็ รัตนสูตร ขั้นที่สามก็รัตนมาลา นะ วันนี้ก็จะ ให้ทุกคนได้สวด รัตนสูตรกันเพราะพรุ่งนี้วันออกพรรษาพอดี นะครับ นะ แล้วถ้าจากประสบการณ์โดยตรงก็ พอสวดรัตนสูตร ตอนแรกผมสวดแบบย่อก่อนอันนี้จะเป็นแบบเต็ม ก็ดีขึ้นนะฤทธิ์ก็ดีขึ้น นะ ของกงของเก่าในชาติก่อนๆก็กลับมาเยอะขึ้น นะครับ นะแต่ต้องควบคู่กับการฝึกสมาธิไปด้วย นะ เพราะฉะนั้นก็ เชิญชวนตาม จริตตามความเหมาะสมอย่างน้อย ป้องกันตัวสักบท แล้วก็เรื่องฤทธิ์ก็เอาสักบท นะ โอเค นะครับเดี๋ยวสวดไปก็จะเข้าใจว่ารัตนสูตรว่าจะให้สวดบาลีแล้วสวดแปลด้วยมีคำแปลมาด้วยนะ นะนดา มีคำแปลฮะ อ่า ก็เดี๋ยวจะเข้าใจเองว่าที่มาที่ไปยังไงไม่ต้องพูด ตอนเดินก่อนสวดอยากให้ใจ มีเจตนาที่ดีนะ สวดก็เพื่อ ทีมงานเพื่อองค์กรของเราจะได้เจริญเติบโตรุ่งเรือง นะครับซึ่งก็จะส่งผล โดยตรงที่ถูกหลักคุณธรรมมาสู่ความเจริญรุ่งเรืองของตัวแต่ละบุคคลเอง นะ อันที่สองระหว่างเมื่อกี้จริงๆเรารับศีล ห้าไปแล้ว แต่บางคนก็ขาดไปเรียบร้อยแล้ว นะ เดี๋ยวรับ ก่อนสวดก็เลยเดี๋ยวเจริญกุศลกรรมบทสิบประการนั้นก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมาอยู่ข้างหน้าเลยมาอยู่ มามองเหมือนมองเข้าทีวีครับให้อยู่ให้เห็นกัน อ่ะ เออ นะนั่งเรียงหน้ากระดานเหมือนเด็ก หนังสือเดี๋ยวผมนั่งหลังใครนั่งเก้าอี้ไม่เอ้ยใครนั่งพื้นไม่สะดวกก็นั่งเก้าอี้ก็ได้